มาเด้อพี่น้อง
มาที่น้อง
กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวกับจูเนียร์
กินข้าวด้วยเหนียว
โอ้ย จูเนียร์กินอะไรลูก
กินก็ผัด
ไม่ใช่ หนูกินอะไรตอนนี้นี่
กินข้าวผัด
กินสาหร่ายใช่ไหมเต็มปากเลย อู้ยเอาดูสาหร่ายเอายกสาหร่ายขึ้นมาให้ให้กล้องดูหน่อย ไหนสาหร่าย
นี่
นี่เหรอโอ้กินสาหร่าย เต็มปากเลยไหนพ่อเขาดูปากหน่อยค่ะ ไหนอู้ปากสวยจังเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดูปากใกล้ๆก่อนเอ้ยเอ้ยยิงแขวเบิ้ง ว้ายน่ากลัว <laughs> น่ากลัวจังเลยหันหน้ามา
ไม่กลัว
ให้พ่อดูก่อนเร็วๆหันหน้ามาก่อนเร็วๆไอ้ยะ คือเป็นตะยานทำวะ อื้อ ไหนดูปากก่อนดูปากใกล้ๆก่อน <laughs> น่ากลัว
น่ากลัว
น่ากลัวอุ้ยพ่อกลัวแล้วค่ะ พ่อกลัวมากเลยนะคะ พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
มาเด้อกินข้าว
กินข้าว
กินข้าวลายเด้อ
ใช่กินฉลายเลย
กินสาหร่ายกับจูเนียร์เด้อ
ส้มตำ
กินสาหร่ายกับจูเนียร์
เอาส้มตำ เออเออ
มาหันหน้ามา มาเด้อกินสาหร่ายเด้อ
เออเออ
เอาส้มตำเด้อบ่แม่นเอาตำบักหุ่ง
ตะมาคู
กินหยัง กินหยังคะ กินตำบักหุ่งบ่คะ หนูจะกินตำบักหุ่งบ่คะ หันหน้ามาเบิ่งกล้องได้เร็ว
เอาคุยกับพ่อสิ
กินตำบักหุ่งบ่คะ
นะคะ
ตำบักหุ่ง
ตะมาคู
โอ้ยแซ่บบ่
เชฟ
แซ่บมากบ่
ใช่ไหม